ว่ากันว่าถ้ามาสมุทรสงครามเนี่ยไม่กินร้านเนี้ยถือว่ามาไม่ถึง หรือว่ามาถึงแล้วไม่ได้กินแสดงว่าหมดหรือไม่ก็ร้านปิด วันนี้จะพาทุกคนมากินอีกหนึ่งร้านในตำนานที่มาแม่กลองเนี่ยต้องมากินเลย กับร้านก๋องเม่งจั่นบะหมี่ลิ้นชักที่เปิดมายาวนานมากกว่า 80 ปีบะหมี่กวางตุ้งแท้ๆจากอากงส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่เราสั่งมาเป็นบะหมี่แห้งในราคาชามเนี้ย50 บาทและ add-on เพิ่มหมูสับกันไปอีกชามละ 20 บาท ก็จะได้บะหมี่แห้งหน้าตาน่ากินแบบนี้ ซึ่งตัวบะหมี่ของเขาเป็นบะหมี่ไข่ที่เรียกได้ว่าคือทีเด็ดเลยลวกมาได้ perfect เหนียวนุ่มไม่มีแฉะความหอมของบะหมี่ไข่ที่คลุ้งอยู่ทั่วปากนี่มันดีจริงๆ เครื่องที่เขาให้มามีทั้งเกี๊ยวและหมูแดงฉ่ำๆตามด้วยหมูสับที่คลุกกับเครื่องต้มยำหมับเข้าไปคำนี้บอกได้เลยว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมสำหรับใครที่ผ่านมาแถวแม่กลองอยากให้แวะกันมาลองเลย ราคาบะหมี่ของที่ร้านเนี่ยเริ่มต้นที่ 50 บาทพิเศษ 60 บาทแวะมาเจอพี่เจ้าของร้านกับอาม่าได้ใจดีสุดๆร้านเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งถึงประมาณบ่าย3โมงครึ่งร้านจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีแม่กลองนี่เองแวะมาเดินชิลๆตลาดล่มหุบและอย่าลืมแวะมากินบะหมี่ของดีแห่งแม่กลองแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย